ใครตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ Pajero 2.4 GT Premium ขับเคลื่อน 4 ล้อ ปี 15.16 เข้าใหม่สดๆร้อนๆนะคะ รุ่นนี้ตามหากันเยอะมากเข้ามาแล้วนะคะ 1 คันใครสนใจห้ามพลาดเลย ออปชั่นแน่นๆนะคะ ลูกค้ารถบ้านสภาพสวยๆเป็น 7 ที่นั่งอีก 1 คันที่น่าใช้งานนะลูกค้าใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ มาไวไปไวแน่นอนนะ รับชมรายละเอียดกันให้จบคลิปนะคะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐมีรถเข้าใหม่ มานำเสนอให้ได้ชมกันอีกหนึ่งคัน รุ่นนี้หายากมากๆเลย นานๆจะมีเข้ามาด้วยนะคะ กับตัว Pajero 2.4 GT Premium ปี 2015.16 คันนี้ได้เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยนะคะ รถบ้านสภาพสวยๆออปชั่นแน่นๆนะคะ ลูกค้าใครสนใจมองหารถใช้งานอยู่ แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหาณัฐด่วนๆได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส ยินดีให้คำปรึกษานะ คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้เก็บงานไม่ได้ปรับสภาพใดๆ รีบมารีวิวให้ได้ชมก่อนใครเลย ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ออปชั่นให้มาแบบครบๆเรียบร้อยแล้วเป็น 7 ที่นั่งอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานนะ ติดต่อกันเข้ามาด่วนๆได้เลยนะคะ ห้ามพลาดเลยมาไวไปไวแน่นอน ป้ายทะเบียนนี้เลย 5กไก่ขไข่ 3778 กรุงเทพมหานครนะคะ คันนี้ได้เซ็นเซอร์กันชนด้านหน้า 4 จุดกล้องรอบคัน 360 องศาเลย ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้าสันเหลี่ยมคมของตัวรถ มีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านนะสภาพสวยๆนะคะ ลูกค้าราคายังไม่มานะคะ ลูกค้าใครอยากได้ราคาเรทผ่อน เดี๋ยวณัฐลงให้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะ หรือว่าต้องการสนใจด่วนๆ ก็รีบติดต่อมาหาณัฐก่อนได้เลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวณัฐส่งรายละเอียดให้นะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคัน ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ ตัวล้อของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กนะคะ ลูกค้าน็อต6รูโลโก้ตรงกลางยางนะคะคันนี้นะเป็นยางขอบ 18 นิ้วนะคะ ลูกค้ายางปี 2025 นะ ปีใหม่ด้วยใช้งานได้ยาวๆแน่นอน ช่วงล่างของรถเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ เรื่องโครงสร้างการันตีให้เลยนะ เดิมทั้งคันแน่นอนชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน เขาติดไฟตรงหลังคามาให้ด้วยนะคะ ไฟตัวนี้เชื่อมต่อกับไฟหน้าเลยนะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง กล้องรอบคัน 360 องศานะคะ มือจับประตูนะคะ ลูกค้าเป็นระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลย กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ระบบ Smart Entry ส่วนภายในของรถคันนี้นะคะ คุมโทนสีดำออปชั่นให้มาแบบครบๆเลยลูกค้าขาบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดนะ อันนี้คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลย มารีวิวให้ได้ชมก่อนใครใครสนใจรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ระบบเตือนกันชนกันลื่นไถลมีมาให้พร้อมเลย พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้มาพร้อมกับ cruise control paddle shift มีมาให้พร้อมเลยนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะอยู่ที่ 267,000 โลนะคะ ลูกค้า ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะ ไมล์จะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ลูกค้าแต่รับรองว่าเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ จอทัชสกรีนติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆนะแล้วก็ได้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อด้วยลูกค้าค่ะบอกเลยว่าห้ามพลาดใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะ กล้องรอบคันเลยนะคะคันนี้กล้อง 360 องศานะออปชั่นแน่นๆ คุ้มค่าแน่นอนใครสนใจห้ามพลาด ภายในตรงคอนโซลเนี่ยไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นเบาะหนังนะ เบาะเดี๋ยวเก็บงานให้ใหม่นะคะลูกค้าเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆ เดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพให้สวยงามกว่านี้แน่นอนนะ หัวน็อตซอกประตูเดิม สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ เป็น 7 ที่นั่งอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งาน ลูกค้าตามหาเยอะมากนะคะสำหรับตัว Pajero นะ วันนี้เพชรยนต์มีเข้ามาแล้ว 1 คันนะคะ ใครจองก่อนได้ก่อนสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายนะคะ ลูกค้ามีจอกลางให้ด้วยนะ ลูกค้าสภาพเดิมๆทั้งคันเบาะพับได้นะคะ 7 ที่นั่งนะ ใครสนใจมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานแนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ Pajero 2.4 GT Premium ปี 15.16 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะลูกค้า คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย มองด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่าโคตรเท่นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ต เซ็นเซอร์กันชนด้านหลังนะคะ มีมาให้ 6 จุดเลยทีเดียวนะคะ กล้องถอยก็มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ กระจกหลังมาพร้อมกับตัวไล่ฝ้านะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปโคตรคุ้มนะคะ ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาได้เลยนะ คันนี้นะคะ ซื้อสดก็ได้นะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ เดี๋ยวราคาลงให้ใต้คลิปอีกทีนึง หรือว่าใครต้องการจัดไฟแนนซ์ก็ยังจัดได้อยู่นะคะ เรื่องราคารถเรทผ่อนเดี๋ยวนัดลงรายละเอียดให้ใต้คลิปอีกทีนึงนะ หรือว่าโทรมาหานัดได้เลยนะคะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยยินดีให้คำปรึกษานะคะ ในส่วนของด้านท้ายของรถนะคะ โครงสร้างเดิมๆ ไฟท้ายเดิมไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ ลูกค้าห้อง กว้างๆเลยนะ ห้องผู้โดยสารเนี่ยเป็น7ที่นั่งอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานนะคะ สภาพสวยๆเลย ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ลูกค้าเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะ มาไวไปไวแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ตามหากันเยอะมากนะคะ ที่เพชรยนต์ได้มาแล้ว1คันนะ เป็นรถบ้านสภาพสวยๆรอบคันเนี่ยไม่มีร่องรอยของการชนหนักเลยนะ โครงสร้างการันตีให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าสภาพสวยมากนะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ ลูกค้าใครสนใจก็รีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษารับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใช้งานได้อยู่ยาว ติดต่อหานัทได้ตรงได้เลยนะคะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน วันนี้นะคะนัทต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ